ต้องยอมรับความจริงนะต้องบอกว่าคนนะ
อ๋อ
ที่ทำเรื่องที่ไม่ถูกกฎหมายต่างๆเนี่ยมันมักจะเข้าหาผู้มีอำนาจอยู่แล้วมันเป็นมาตั้งแต่อดีตแต่ก่อนเนี่ยมันก็มีพวกนายบ่อน
ครับ
ใช่
พวกเจ้าของซ่องพวกนี้ก็จะต้องหาตำรวจต้องวิ่งหานักการเมืองท้องถิ่นเพื่อให้เป็นผู้กลางปีก
อ๋อ
ใช่ครับ
ปกป้องอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่ณวันนี้เนี่ยมันพัฒนามากกว่านั้นวันนี้คนเหล่านี้เนี่ยได้เงินจาก call center จากเว็บพนันเยอะแยะมากมหาศาลเข้าไปซื้อตัวสสและเข้าไปซื้อพรรคการเมืองเข้าไปซื้อผู้นำทางการเมืองเพื่อหวังว่าจะเข้ามายึดอำนาจประเทศไทยได้ผ่านการเลือกตั้งนี่แหละการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะใช้เงินมากกว่าครั้งที่แล้วที่เราบอกว่ามหาศาลแล้วเราเห็นใช่ไหมว่าข่าวซื้อตัวสสกัน50ล้าน70ล้านเหมือนตลาดนัดโคกระบือเงินมหาศาลเหล่านี้เนี่ยมันจะลงไปซื้อเสียงเพื่อให้ได้อำนาจรัฐประชาชนคนไทยเนี่ยอย่าดูถูกตัวเองว่าโอ้ยฉันไม่มีปัญญาทำอะไรประชาชนเป็นปราการด่านสุดท้ายค่ะเงินที่เขาเอามาแจกอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเลยนะว่าถ้าแจกต่ำกว่าหัวละ
อืม
3,000 เที่ยวนี้เนี่ยถือว่าถูกอมนะต้องทวงให้ครบนะเพราะเงินนั้นมาจากการปล้นประชาชนด้วยการโกงหรือหลอกลวงปีหนึ่ง500,000 ล้านนะการคอร์รัปชันเนี่ย
อืม อืม
จะรับหรือไม่รับเป็นสิทธิประชาชนแต่อย่าไปเลือกอย่าไปกาให้เป็นอันขาดเพราะถ้ากาให้เนี่ยแปลว่าคุณกำลังเลือกคนมาปล้นคุณต่อแล้วไม่ใช่คุณคนเดียวคุณให้ไปปล้นลูกหลานเราอีก
อืม อ๋อ